ไอ้ที่เป็นเห่าดังๆเหรอ
ใช่ตัวเล็กๆไอ ตัวเล็กๆหัวใหญ่ๆสักหน้ายาวๆสักหน่อยหัวชิวาว่า
อ๋อ
<laughs> ทำไมหน้าเหมือนชิวาว่าเลย
<laughs> วิทำไม หางไม่เห็นวะ อ๋อเห็นละ โอ้โห ก็จัดไปสิครับ เออรถจิ๋วอ่ะ
สามหมื่นเจ็ด
เอออันนี้ก็ฮาดีเหมือนกันเว้ย
<laughs>
ก็จัดไปสิครับ
วิ่งเอาคอนเทนต์
อืม โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูป อืม
<laughs> ขำเว้ย
โอเคเรียบร้อย
ยาวอยู่นะ รถชีวิตแต่ของของผมโคตรสั้นเลย
โอ้ <laughs>
<laughs>
เออว่ะ
เกี่ยวกุดเกี่ยวกุด
โอเคเรียบร้อยใครนำ ผมมีกันชนด้วยไหมของคุณนุกนี่กันชนเริ่มอะ
ใช่
เออ
เอาเรื่องอะ
วิ่ง
กลัวกลัวเจ็บเหรอคันเนี้ย
เอาคุณคุณวิทย์ถ่ายเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมปิดท้ายฮะผมไปออกประตูนู้นเนี่ยสีเทา เส้นสีเทาพอดี
โอเคเหมือนกัน
เฮ้ยมันไม่เส้นสีเทาวะ สีเทาไม่ขึ้น
มันออกได้เหรอทางนั้น
ได้
ได้ได้
โอเค
เอาไร อ่าคุณโคโค่นำก็ได้ผมปิดปิดท้ายให้
โอเคครับ
ไม่มันอ๋อมันไม่ใช่ ghost mode หรอนี้
อืม
ไป
ชนมา
ไม่ชนไม่ชน
โอเค
มืด มืดตึบเลยฮะ
มืดอีกแล้วฮะ
เฮ้ย จะสามทุ่มสี่ทุ่มอีกแล้วเนี่ย ขนอะไรมาหว่า แอล พี จี นะ
ลื่นๆเลยวะ
เออ ดูดิกระตุกไหมรอบนี้ไม่มีมอดเลย
ลื่นๆเลยอะ
อ๋อ
ไม่มีนะ
ใช่ไหม
ไม่มีสไลด์
ลื่นเนาะ
เออ ดี สงสัยเป็นที่มอด
ลื่นแบบแตก
เหยียบไม่ขึ้นเลย
อืม ของคุณโอโคเครื่องเท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วนะสาม
อ๋อ
สามแปด
โอเค
สามแปดห้าไหมเออสามแปดห้า
อ่า พอกัน วันนี้เน้นแบบส่งเร็วไง เน้นส่งด่วน งานด่วน
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เครื่องแรงๆมาเดี๋ยวคอพับ
เออ
มืดจัด
โคตรมืดนะปิดไฟลงก่อน
มืดจริงมืดจัง
เอาวันนี้
วิ่งวิ่งตามความเร็วจำกัดนะ
อ่า
โอเคครับ
ได้ ปรับ cruise control พอดีเลย
จะไม่ต้องเมื่อยเรื่อย
ใช่ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายตำรวจไง
ๆใช่จะหมดแล้ว
<laughs> โอ้ปรับที
จะหมดตูดแล้ว
ความเร็วเกินนี่ปรับแพงแล้วนะ
ผมก็จะหมดแล้ว โอ้โอ้ทำไมมันลื่นอ่ะคุณวิทย์
อ่าลื่นเกินเลยฮะ
รู้สึกมันลื่นแบบไม่ไม่ใช่ว่าไอ้ภาพมันลื่นนะรถมันลื่นๆอ่ะ
อ๋อ <laughs> รถลื่น
มันเหมือนแบบมันคุมไม่ค่อยอยู่มันลื่นๆแปลก
รถลื่นด้วย อาจจะเป็นเพราะไอเนี่ย wheelbase มันน้อยเกินไปไงมันจะขยับนิดนึงมันก็ไปแล้วอะ
ๆใช่ใช่ใช่
มันเลี้ยวดี รถงี้เลี้ยวดี แต่สี่คูณสองนี่อาจอาจจะมีสิทธิ์คว่ำได้นะ ถ้าไซส์เนี้ย
<laughs>
โคแบบคันสั้นเลยอะกุดเลยอะ
เออ หางกุด
คือมันเลี้ยวนิดนึงก็มันเป๋ไปเลยอ่ะ
เพิ่งมานะจ๊ะ
สองร้อยห้าสิบไมล์
ลูกค้าอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ
เออ
อืม
ต้องเอากระจกอันนี้แล้วเอาม่านลงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คันนี้กระจกโคตรไกลข้าง
เออ
มันเป็นหัวคลาสสิกด้วยแหละ กระจกมันเลยอยู่ไกล
เลยต้องไปใช้กระจกอะไรไหมกระจกหน้ารถอะไออันน้อยๆอะ
อ๋อ
โอ้มองเห็นนะนะ
ดูแค่แสงไฟเฉย
อ๋อ คุณโคโค่ถ้าถ้าจะไม่รอดแน่ดูจิ้มเลนซ้ายตลอดเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
มันเป๋ๆยังไงไม่รู้มันมันแบบมันเบาๆแล้วมันลอยๆอ่ะ
เออ
เหมือนหางมันแบบกระกระแทกอ่ะคุณวิน
อ๋อ
ๆไม่น่ารอดอะ
<laughs> ลองนี่เลยลองแบบซื้อรถอย่างเงี้ยให้กับ เอ่อพนักงานอะ
<laughs>
เออเอาไซส์เนี้ยสามร้อยเจ็ดสิบแรงม้าหมดเลยนะ
ผมว่ามีเหนื่อยแน่นอนอ่ะ
<laughs>
เดียวผ่านเป็นร้อยไมล์แล้ว
อืม
จะร้อยไมล์แล้ว
หรือว่าผมเลือกหัวแบบ หัวเตี้ยด้วย มันก็เลยสั้น
หัวเตี้ย อ๋อมันมันเลือกได้แค่แบบเดียวเนี่ยถ้าถ้าสมมติเราเลือกเป็นไซส์เล็กอะ
ๆอ๋อ
มันจะล็อกมาอยู่แล้วว่าไอ้ห้องคนขับได้แบบเดียว แบบสั้นสุดเหมือนกัน
อืมเป๋แบบเหมือนศูนย์รถไม่ดีเลย
อืม
แล้วโทษรถอีกแล้ว
แต่ถังน้ำมันเล็กนะเพราะว่าเราเลือกคันเล็กๆมา
ใช่
กระทัดรัดดี แต่ก็คงกินน้ำมันน้อยแหละไอ้รถอย่างเงี้ย
อย่าลงมานะ เอ๊ะไอ้รถทัวร์ขึ้นไป เออรีบๆเลย
ตัวซิ่งว่ะ ตัวซิ่ง
น่าอยู่หลังคุณนกอ่ะ
นี่ไงเส้นเก้าสิบเก้าไง
อ้าว
เส้นตัดตัด
เซน achievement นี่หว่า
ทาง ทางพิเศษ
เออ
ผมไม่ขึ้นอ่ะ
วันนั้นวิ่งต้องหลายรอบ
โอ้หากันแบบเหนื่อยอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
ชิดซ้ายนะจ๊ะ
จ้ะ
ต้องไปไม่ต้องไปอ้อมขวา
ซ้าย อ๋อ มันมีสองเลน
สายรอเลย
ชิดซ้าย
ซ้ายเลย
โอเค
ยาวเลย
โอเคจ้ะ ซ้ายนะคุณวิทย์
ครับ
หรือว่ามันเป็นเส้นในนี้ไหมล่ะเอ้ย
ใช่ไหม
ก็เส้นพิเศษอะแต่
ใช่ไหม
เส้นลอยเออ
มันไม่ขึ้นไง
แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
เออ เหมือนเส้นใต้สะพานอ่ะ
สงสัยใช่นะ แต่มันไม่ขึ้น
ใช่
บั๊กหรือเปล่า
อยู่ดีวูบ <laughs>
อืม
อยู่ดีๆวูบลงไปเลย <laughs> ธรณีสูบ
นั่นเด
ตัวนี้
เออ เนี่ยนะ เชื่อม เป็นเส้น เส้นลอยฟ้าว่ะ แต่อย่างนี้มันก็ไม่นับเป็นไอ้นั่นเนี่ยนะ
แล้ว
new อะไรนะ new passage เลยนะ
เออก็มันไม่ขึ้น
เออ
บั๊กแน่
ใช่
บั๊กหรือ
วันนั้นโดน โดนหลอกก็แหละวันนั้น วิ่งเพลินตั้งหลายรอบอะเสียเวลา <laughs> เจอแต่อันนี้แหละสงสัยจะใช่แล้วล่ะ
แล้วก็ใส่ไอ้นู้นมาด้วยแหละวันนั้นอ่ะ ไอ้ที่เป็นกากบาทเอาออกอ่ะ
อ๋อ คุณนนท์วิ่งไปถึงนู่นอ่ะ สองร้อยกว่าไมล์อ่ะ <laughs> วิ่งหา ไกลมากไม่เจอ โอ้แต่แต่ความเร็วสูงสุดนี่ถือว่าเหยียบได้แค่สี่ห้านะ หรือเปล่า
ใช่ของผมก็สี่ห้า
เออว่ะ
แล้วก็ไม่บอกก็จะได้วิ่งสี่ห้า
ไม่ผมตั้งไว้ห้าสิบไหม
เออ
แล้วมันวิ่งถึงห้าสิบไหมล่ะ
ถึงหน้าเนี่ยสี่เจ็ดละ
อ๋อแต่มันขึ้นเนินเออเมื่อกี้
เมื่ออ่าสี่แปดละ
เมื่อเช้าก็ไม่บอก
อ่า ผมสี่เก้าแล้ว
แล้ว
ห้า
ห้าสิบ
ตั้งไว้ห้าสิบเอ๊ะไม่วิ่งวิ่งไม่มาตั้งทีนะ
เออ
เนี่ยตั้งไว้ห้าสิบ
เอาละ ตรงเนี้ยลงเนินแล้ว พุ่งแล้วตอนเนี้ย
ห้าสิบเอ็ดอะ
เราตั้งเท่าไหร่ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าแดงนะโอ้มาเร็วเกิน
มาไวครับ เสียคุณโคโค่ชนไอ้เนี่ยชนสะพานแล้วหยุดอะผมนี่ปังเลยนะ
โอ้เรียบร้อยเลย
<laughs>
ผมหาโอกาสลงซ้ายเอาลงขวาอยู่
ตำรวจตำรวจ
รถตำรวจกำลังขึ้นไปนะคันหนึ่ง
โอ้ยขึ้นมาเลยจับไม่ได้หรอกได้ขับไว
อืมใช่ จับไม่ได้นะครับถูกกฎหมายครับ
เจอป่า
มันไม่ชินเว้ยมันแบบ คือผมหักนิดเดียวนี่คือแบบอาจจะพลิกได้อะ
โอ้โห ต้องนิ่งๆเลยมือห้ามขยับ
สั่นหมดแล้วมืออะตอนนี้
<laughs>
test test ไฟฉุกเฉินเลยก่อน <laughs> test test เผื่อจอด ชิดขวานะครับ
โอเคครับ
ชิดขวาแล้วก็ลงใต้สะพาน
คุณวิทย์ลงขวามาเลยคุณวิทย์
ได้ครับ
ขวาเข้าใต้สะพานนะจ๊ะ ไม่ใช่ไปชิดขวาขึ้นไปนู่นนะ
<laughs>
ไปอีกฝั่งนึงเลยนะ
เออว่ะ ไปนู่นเลยล่ะ
ดู <laughs> ต้องย้อนมาต้องย้อนสอนมา
โอ้โหเผลอๆทางขาดด้วยนะ ขึ้นไป เมื่อกี้ขอทางไง ขอทางฝั่งขวาไอ้รถสีเทามันวิ่งประกบแบบนานมากอะ เกือบเกือบสิบสิบห้าวินาทีไม่ยอมไปไหนเลยอยู่นั้น
ใช่
แดงวิ่งซ้าย
เออ แบบนี้ก็คะแนนเต็มสิครับขับอย่างเงี้ย
วิ่งร้อยไมล์เองแป๊บเดียวเอง
เออ
แป๊บเดียว
ชิล
เพลินๆดิ
เออ โหงี้วิ่งวิ่งซอกแซกสบายนะคันเนี้ย
ใช่ มุดซ้ายขวาซ้ายขวาก็
อืม
สบาย
เหมือนรถเด็กเล่น
เลนบีบนะจ๊ะ
เอ๊ะ คุณวิทย์คุณเบรกเบรกเบรก
เรียบร้อยชนไหม
เกือบเกือบมัน
มันเลนมันบีบ
มันทางใช่
อ๋อเหลือเลนเดียวอ่ะ
นะ
บอกแล้วอ่ะทำไมคุณไม่สโลว์อ่ะคุณไม่ได้ยินเหรอ
<laughs>
กำลังตั้งใจขับอยู่ <chuckles>
เก่งอ่ะเก่งมืออยู่อ่ะ
เก่งอ่ะเก่งแบบ
เก่ง
เก่งอ่ะ โอ้ยมืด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  เปิดไฟสปอตไลท์ช่วยแล้ว
เปิดไปเลยไปนะ
มืดมาก
เต็มแม็ก
ไฟสวิตช์ control วอลโว่นี่มันดีเว้ยมันสว่างดี
อ๋อ วอลโว่ที่มันมีข้างบนใช่ไหม
เข้ากลางไว้นะครับ
จ้ะ
เออ
ซ้ายนะ
อ๋อเข้ากลางโอเค ของคุณนุกนี่ใช้แบบเกียร์ออโต้หรือหรือนี่ manual
ของผมมาออโต้
อ๋อ เดี๋ยวต้องลองฝึกแบบ ดูมันก่อนว่ามันมันเด้งมันขึ้นยังไง คือเวลาขึ้นมันไม่ใช่ขึ้นแบบหนึ่ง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 นะบางทีมันขึ้น ขึ้นสี่ก็มี
อืม
อุ้ยอันนี้ต้องเลี้ยวอะไรวะ สองเลน
เจ้าขวาครับ
สองเลนซ้ายใช่ไหม
ซ้าย เป็นซ้ายครับไปขวาทำไมล่ะคุณจะไปไหน
มา
<laughs> เอาอีกแล้ว
<laughs>
ถามคุณโกโก้ที่คุณโกโก้พาหลงอีกแล้ว
<chuckles> เอาละ นี่ขนาดมีคนนำทางนะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ย เออ
ออกเสียงก่อนคันนำด้วยนะบอกด้วยนะเลี้ยวขวา
เออ วันนี้ตัดตัดกำลังดีกว่า
ชอบ retard คันนี้จังเลยดังดีมาก
เออ สุดยอดเลยนะครับ
ท่อเหรอ
เลนดี
โอ้ยเหลือเลนเดียว
ใช่
รี retarder มันจะเป็นไอเนี้ยเป็นเสียงที่เรา
เลนขวาเบียดซ้าย
cruise control แล้วเราแบบกรึ๊ดมันจะเสียงจะแบบยังไงอะทีทีหน่อย
ใช่
เสียงแบบอีอีอ่ะอีอี
<chuckles>
แต่ retarder มันอยู่ที่
ขวามันนะคุณเวท
อ่า มันมันอยู่ที่เกียร์นะ บางบางคันมันมันไม่มี
ใช่เราต้องเลือกมันจะมีให้เลือกอยู่มันมี retard กับ
อ่า
เกียร์ธรรมดา
ใช่
เหมือนผมใส่เหมือนผมใส่ อิตันสิบหกแล้วก็มันจะวงเล็บด้านหลังว่า retard
ออกซ้ายนะ เลนกลาง
กล่าวได้ครับ
ครับ
แคลบ
รถเลยครับไปรถเลยครับ
อ้าว มันบอกว่าให้รีบมาส่ง
เออ
มันขึ้น
ลูกค้าเร่ง
ผมผม
มันขึ้นอีเมลเตือน
ผมเหลือตั้งหกชั่วโมง
เหลือเจ็ดชั่วโมงแต่ว่าลูกค้าคุณโคโค่เร่งไว้
ผมเหลือหกชั่วโมง อืม มันเตือนขึ้นมาเลยอะ
โอ้ลูกค้ารีบ
ใส่จะวิ่งได้รอบเดียว
เอาแล้ว
คากำลังพามพาม
<laughs> วันหลังต้องติดแขวนป้ายไว้ขอเล่นชั่วโมงหนึ่ง
<chuckles>
กำลังขับรถอยู่
พอจะครบชั่วโมงก็
เออ
เติมเวลาเหรอ
<laughs>
เติมเวลา
ไม่ว่างขับรถอยู่อะไรเงี้ยมีขึ้น status ของของเจ้าของร้านด้วยหน้าไอ้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยนะเหมือนแบบนี่ไงเหมือนเออเหมือน
ใช่
Facebook ไงขึ้น status ไว้
สวัสดีครับผมสมาชิกใหม่ครับ
โอ้ครับผม
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับผม
ชื่อโอครับ
ชื่อโอครับผม
ครับ
ครับผม
ผมต้องโหลด ดี แอล ซี แบบไหนบ้างครับ อี ที เอส
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ไม่มีซีก็เล่นได้
ไม่มีก็ได้เออ
ใช่ ผม ผมไม่มี เล่นได้ครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้ถึงไหนกันแล้วครับหรือว่าผมไปแจมได้ไหม
อ๋อใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงที่ส่งงานแล้วยี่สิบสอง
ใช่
ใช่
ไมล์
แล้วแล้วผมต้องเข้าไปห้องไหนครับ
เข้าอ่า
ห้องน้ำครับ
เออ
ปาปาม
<laughs> เข้าเอ่อใน convoy ผมอะอันบนสุดเลยครับห้อง convoy รหัสบนสุด
มันจะมีห้อง convoy อยู่ครับ
ใช่เกมเอ
อ๋อ
ที เอส นะมีมีทั้งสองเกมไหมครับ
ซ้ายนะครับยูเทิร์น
ชื่อชื่อภูมิใช่ไหมเมื่อกี้
ชื่อโอครับ
อ๋อชื่อโอ
โอ้โฮ
<laughs> ฟังเป็นภูมิแล้วโอโอเคครับโอเออชื่อโอเค
อืม
ผมไม่เคยเล่นออนไลน์เลยอะผม
อ๋อ
อ๋อเรียบร้อย
เข้าไปที่ห้อง convert ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ convoy V C O N V O Y
แล้วก็ก๊อปโค้ดใส่ลงไปอะครับ
ใช่ค้นหาเอารหัสนี้ไปค้นหา
ก๊อปไอ้เลข ไอ ดี ห้องอะ ที่ช่องค้นหา
ลา ถึงที่หมายนะครับ
รอบนี้เรา เราไม่ได้ใช้ mod เลย
อ่า
แต่ถ้าเกิด
ผมมีผมมีเป็น mod เป็น mod รถไทยครับไม่มี mod ที่เป็นรถยุโรปเลย
แต่รู้สึกไอ้พักเนี้ยรู้สึกว่า mod มันเด้งบ่อย
อ๋อ
ก็เลยวันนี้ก็เลยลองแบบไม่ไม่เอา mod ใส่
ครับ
จะรอนะครับ
พอดีมีหลายเลขเลยผมต้องใช้เลขไหนครับ อ๋อที่ว่ามันขึ้นว่า
เอา
ข้างบนสุดของคุณไว้ใช่ไหมครับ
เลขบน ใช่
ใช่ครับ ใส่ให้หมดเลยครับ โอ้ ลูกหมากรถจะพังละ
อืม
<laughs>
วิทำไมมีหลายเส้น
ตรงไหนก็ได้ครับ
ได้หมด โอเค
เอาเข้าคอกได้เลย
ขอโคก
<laughs>
เลือกคอกเลยใช่ไหม <laughs> เอาเปิดดีครับเออ จะไม่ให้ผมผ่านได้ไง
แต่แต่ช่วงนี้ก็มีรถ ดี แอล ซี อยู่นะ ถ้าอยากซื้อก็ช่วงนี้เหมาะซื้อได้นะ
จัดเลยครับคุณโอ
อ่า
โทษนะครับพอดีก๊อปโค้ดตรงนี้ไปแล้วไปใส่ในห้อง Convoy Lobby ใช่ไหมครับแล้วก็กดค้นหาใช่ไหม
ใช่
มันไม่ขึ้นอะ
ค้นหาข้างบน
ที่เป็นทับหนึ่งศูนย์หนึ่งลงท้ายด้วยทับหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เออครับ
มันไม่ขึ้นอะไรเลยอะ
อันนี้เกมไอ้นี่ป่ะ
อ๋อ มัน เออเกมอะไรอ่ะ
ถูกถูกเกมไหม ยูโรหรืออเมริกัน
ยูโรทักครับใช่ยูโรทัก
อ๋อ คนละเกมอะอันนี้
เอ เอ ที เอส ครับ
เอ ที เอส อยู่ตอนตอนนี้
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เห็นอยู่ห้องอยู่ห้อง อี ที เอส ผมก็นึกว่า ยู เอ โอเค ขอโทษครับ
ส่วนมากก็แบบนี้แหละครับเล่นเล่นไม่ตรงห้อง
เออ ใช่ คำถามแรกไงพอคนไม่เจอปุ๊บคคำถามแรกเลยว่าเข้าเกมไหน
ผมโหลดเลยงั้นแป๊บนึงนะ
<laughs> ถึงแล้วหรือ
ที่ จอดนั้น
จอดตรงไหนหรือ
ตั้งไว้เปล่า ตั้ง skill อ่ะ
อ๋อเจอแล้ว ด้านหน้านี่เอง
โอ้อันนี้รู้สึกจะจอด
คุณนก
ที่
ง่าย
เอที เอสนี่ผมต้องโหลด
อันไหน
ดี แอล ซี map ครบเลยไหม
ไม่ต้องครับ
อ๋อโอเค
ไม่ต้องฮะรอบรอบนี้ไม่ต้อง ถ้ามีคุณโคโค่อยู่ก็ไม่ต้อง
ขอให้มีคุณโคโค่อยู่ทุกรอบนะผมจะได้ไม่ต้องซื้อ
<laughs> ตัวทวงตัวทวง
<laughs> ผมผมผมไม่มี ดี แอล ซี ให้ครับ
เอ้ย เอาเอาหน้าเข้าเลยฮะ มันเป็นไอ้นั่น
ฮะ ของผมมันเนี่ย
มันมัน มันหน้าเข้าไหมเหรอ
มันเอาหลังเข้า
เอ้าเหรอ ทำไมผมเลือกแบบยากนะ
หรือว่าของ
แต่มันให้เอาหน้าเข้าอ่ะ
ของอ๋อของคุณวิทย์เอาหน้า
ถูกถูกทิศเปล่า กดวาง
ทิ้ง
โอ้เยี่ยม
เออใช่มันเอาให้หน้าเข้าเว้ย
แมว
แสดงว่า
<laughs>
ซะงั้น
ถอยครับคุณไฟชักถอยถอย
เอา เอา
<laughs>
ถามพาม
ก็ น่าจะ ใช่ พี่พักอยู่แถว อ๋อ พี่จะนั่งรอหรือว่าจะหาทานข้าวก่อนก็ได้ อ่า ซีตรงนี้ก็ได้ครับพี่ อยู่ในห้าง <laughs> แถวนี้มัน อ๋อ นี้ก็มีแค่ตรงสนาม ที่มีร้านอาหาร
อ๋อวอนโว เออไฟสว่างอยู่ไว้วอนโวนี่ ไม่มีไม่มี ดี แอล ซี ก็เล่นได้ครับแต่ว่าถ้าถ้ามีก็จะวิ่งไกลขึ้น
แล้วผมรถเดิมๆจะตามทันไหมครับเนี่ย
โอ้ผมก็รถเดิมๆครับ
อ๋อท่าน วันนี้ก็เล่นแบบรถแรงม้าต่ำๆอยู่เนี่ย
อ่า
อืม มันมี mod ที่แบบว่าส่งงานแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี กันได้เงินเยอะแบบ อี พี เอส สองไหมครับ
มีครับมี
เหมือนกันครับเหมือนกัน
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหม มันใช้ mod เดียวกันป่ะครับหรือว่าต้องใช้อีก
มันเหมือนกันหมดเลย
mod แยก
เออไม่ใช่มอดครับมันเป็น
ก็เป็นมอดไหมอ่ะ เพิ่มเงินใช่ไหม
ใช่ที่อยู่ในเวิร์กช็อปอะใช่ป่ะครับ
อ่าก็เป็นก็เป็นมอ
ที่เขาแจกใน
อ๋อ
ดมอด Steam ใช่ตอนนั้นก็โหลดได้ก็ดูปีปีใหม่ๆหน่อยนะ
เวิร์กช็อป
ถ้าปีเก่าๆมันอาจจะเด้ง
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดผมเอาไปลงในงานออนไลน์